ก็สิหาวซะก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ากับช่องแอ้ว บ้านชาติถ่ายสู่แนว ถ่ายสู่แนวนะพี่น้อง มื้อนี้มารีวิวก๋วยเตี๋ยวหยังเนี่ย เตี๋ยวชมทุ่ง <laughs> พิกัดนี้อยู่ที่บ้านชาติหมู่ 7 นะคะ อุ้ยผู้ชาย <laughs> อ้ายผู้ชายขี่รถกาย <laughs> จะได้ตัดออก <laughs> จะได้เดี๋ยวมันมาประจวบเหมาะ ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งทรง เป็นตาบ่แซ่บเนาะ <laughs> หลายหม่องหลายบ่อนไปเบิ่งมาร้านใดเพิ่นก็ว่ารีวิวอาหารก็ว่าเป็นตาแซ่บตาแซ่บ แต่ว่าร้านนี้เนาะพี่น้องบ่เป็นตาแซ่บ เลือดก็เป็นเกล็ด <laughs> ว่าเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกว่าซั่นพี่น้องเบิ่ง ผักก็มี ถั่วงอกก็นับเส้นได้ อวิจารณ์ให้มันมุนอะยะโลด
20 บาทหนึ่ง
20 บาทเด้พี่น้องนี่ ลูกชิ้นสองลูก เลือดเป็นเกล็ดเด้อ น้ำตกบอกว่า มึงนี่มันเป็นเกล็ดพี่น้อง มันบ่น่ากินเลย บ่เป็นตาสาดเลย บ่เป็นตาสิแตกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกล้วย โอ้ย น้อง บ่เป็นตาสิแตกก็มานั่งซะแตกเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิว่า พิกัดอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ้านชาติหมู่ 7 ตำบลกระเดียน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะ สามารถนั่งกินในร้านได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ปลอดโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้น็อกดาวน์เนาะ สำหรับเขตนี้ มื้อนี้เฮามาก๋วยเตี๋ยวเพิ่น เจ้าของร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง สวยสวย
ค่ะ
เจ้าของร้านเพิ่นพี่น้อง เจ้าของร้านก็นั่งกินก๋วยจั๊บพี่น้อง คือสิบ่ปรุงหยังจักอย่าง
ปรุงแล้วนะ บักพริกมาให้
อันนั้นสำหรับผู้ใส่เสื้อสีส้มๆนั่นเป็นผู้ซอยเพิ่นเด้อค่ะ เป็นผู้ซอยอันร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวชมทุ่งเนาะพี่น้องเบิ่ง พิกัดเพิ่นบอกว่าเตี๋ยวชมทุ่งเนาะพี่น้องเบิ่ง ทุ่งนาเพิ่น โอ้ย พี่น้อง อุ้ย เข่าถอกแล้วตัวนั้น เป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ จังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย คนก็มีผู้จบผู้งาม ผู้อ้วนผู้จ่อย เข่าก็คือกัน หม่องงามก็ถอก หม่องบ่งามก็ย่านถอก พี่น้อง เตี๋ยวชมทุ่งพี่น้องเอ๋ย เบิ่ง เบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาเพิ่น เป็นตาอยู่เป็นตากินคัก งามเขียวปื้อๆอยู่พี่น้องเบิ่ง งามคัก ชมทุ่งอีหลีเนาะ น่ะ บ่ น่ะสิหันโต๊ะไปตะปุดจักหน่อยเนาะ พอจะได้กินก๋วยเตี๋ยวนำมาเงยขึ้นแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ล่ะ เนาะ เอาข้างบักถั่วนี่ออกนี่ เฮาเฮ็ดเตียงเอาจอบไปหั่นน่ะก็หันหน้าไปหาป่าเขาซะตั๋ว เขาใส่เขาสิว่าเตี๋ยวชมทุ่ง อันนี้ก๋วยเตี๋ยวชมทาง อันผู้ซอยหันมาทางพี้แน่ค่ะ
ผู้ซอยเรียนอยู่
อันผู้ซอยเรียนอยู่บ่คะ คือบ่ได้ยินเสียงครูเว้า
เธอยังสายขาอยู่เลย
ไฟดับหรือเปล่า
มันเข้าอยู่ มันตึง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 
จับตรงอันตัวแจ็คตัวเสียบหม่องเต้ามันดู อยู่ใส่ด้วย เห็นรู้สึกว่ามันหยับออกนั่น
เสียบใหม่ก่อน
เสียบตัวฮูใหม่นั่นแล้ว ผู้ซอยก็เรียนพิเศษนำเด้อพี่น้องเนาะ บ่แม่นเรียนพิเศษเด้ เรียนออนไลน์ ก๋วยเตี๋ยวร้านเตี๋ยวนี่อยู่ใกล้วัด หนึ่งอยู่ใกล้วัด สองอยู่ติดถนน พี่น้อง นี่ก็ติดกับป่ายูคาลิปตัส น้ำป่าละเมาะ ก็ติดกับทุ่งนานำนะพี่น้อง เบิ่ง เฮาก็โง่มาหาก๋วยเตี๋ยวเฮา สงสัยจะอืดแล้วพี่น้อง มันสิสะแตกได้ มันจังอิ่มตัว จังกินได้ ได้กินหลาย ของพี่น้อง ก็เป็นตาแซ่บเด้อบาดอืด ที่นั่นกินเพราะหยัง ให้เพิ่นเย็นพี่น้อง กินฮ้อนบ่ได้ มันสิลวกปากเนาะ เบิ่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่น ก่อนอื่นเฮาต้องซิมน้ำก่อน ซิมน้ำเพิ่นเนาะ เบิ่ง เลือดยังเป็นเกล็ดอยู่พี่น้อง บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย คือบ่มีทอดเกี๊ยวแบบหยาบๆ คือให้เขาเจ้ากิน
พอดีร้านเหลือตั้งแต่ทุน
บ่แม่น หมายถึงว่าทอดลูกชิ้น ทอดเกี๊ยวนั่นแหม
มันสิหยาบจริง
เอา ข่อยสั่งทอดเกี๊ยว
ทำไมคือบ่มีทอดเกี๊ยวให้อันลูกค้ากินแน่เพิ่นว่า
เอา ข่อยสั่งทอดเกี๊ยว
หมดแล้วเด้ มีแต่แบบเป็น
อ่ะ ก็แบบห่อนั่นเด้นั่น ลูกชิ้นเกี๊ยวนั่น
เจ้าบาท
เอา ก็ทอดมาโลด เขาเจ้าสิขาย
เอา เจ้าจังมาข่อยสิจักติ
อ้าว อันสั่งก๋วยเตี๋ยวสองหม่องเลย เดี๋ยวสิเปรียบกัน <laughs> ร้านนี้กับอันร้านไผ่ <laughs> ร้านนั้นก็ลูกสาว
ไปหยังมาเลย
ผู้สาวร้านก๋วยเตี๋ยวมีแต่ผู้จบๆ งามๆ นี่พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งเอาหลักฐานอันนี้
อย่ามาโฆษณา กูกำลังอันนี้อยู่ กูกำลังไลฟ์สดอยู่
ไผอยู่อันนั้น
กูกำลังไลฟ์สดอยู่
ไม่ส่งไลฟ์สดอะไรคะ เนี่ยเรากำลังใจค่ะ
เรียกว่าออกมา เดี๋ยวส่องกูมูล
นี่
เฮามาเว้ากันต่อพี่น้อง เบิ่งก๋วยเตี๋ยวปรุงแล้ว อันนี้ก็สั่งอีกเจ้าหนึ่งแนวพี่น้องหลาย ถ้าสิซื้อแต่ถุงเดียวมันก็สิเปรียบกันในบ้านกับพี่น้อง ทั้งนอกกับพี่น้อง ถ้าซื้อร้านหนึ่งก็สิว่าอีกร้านหนึ่ง กาแฟเพิ่นนี่แซ่บอยู่พี่น้อง แก้วละ 10 บาท
แซ่บคือแม่ค้านี่ล่ะ
เว้ย บ่แซ่บดอก บ่ได้กินแหม ก๋วยเตี๋ยวบ่เป็นตาแซ่บซ้ำมื้อนี้ โอ้ จุอยู่
สูตรไง น้ำมันบ่ฮ้อน ทุกเทื่อน้ำมันนี่เขาเทียบแบบ
คันอยากให้หมูนุ่มนี่ สไลด์บางๆ แล้วก็หมักซอสหอยไว้
บ่
กะยามนั้นก็ลงไปลวกในน้ำลวก ลวกเส้น อีกซองหนึ่งที่บ่ได้เฮ็ดน้ำซุปนั่น
ถ้าจะมันสิไปกินน้ำมันหอยแม่นบ่ คันเป็นลวก
เออ เฮาต้องลวกอีกซองหนึ่ง เพราะว่าเจ้านั่นเฮ็ดน้ำซุปหม้อเดียว ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งมันมีสามช่องแม่นบ่ล่ะ
เออ
เจ้าก็ลวกอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องต่างหากนั่น นั่นแหละ หมูมันจะนุ่ม อย่าลวกโดน หมูมันจะแข็ง จบการรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับช่องแอ้ว บ้านชาติเนาะพี่น้อง คายโซแนล มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ